ตอนนี้เราอยู่ที่คลองหกนะผมใกล้ๆกับราชมงคลคลองหก อันนี้คือซอยพรทิสาร คันดำจะเป็นไหนเนาะ คึกคักเหมือนเดิมแต่เหมือนคนมันจะน้อยกว่าเดิม ไอ้ร้านนี้จำหน่ายมอไซค์ไม่ขายมอไซค์แล้วอะขายเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วอะ เมื่อก่อนจะมีมอเตอร์ไซค์แบบไอ้พวก ใช้น้ำมันเดี๋ยวนี้ไม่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 ขาย แต่ที่นี่มันจะคึกคักอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเมืองนักศึกษาโอ้โหนี่ยังชุดนอนมาเลย เดี๋ยวก็เพิ่งตื่นนอน แต่พวกบ้านเดี่ยวแถวนี้น่าจะทำเป็นบ้านแบบ ทาวน์เฮาส์หรือสองชั้นสามชั้นนะ
อืม
ชั้นเดียวดู มูลค่าไม่ได้อะ
อันนี้เป็นแบบชาวบ้านดั้งเดิมมั้ง
เออแต่บ้านดั้งเดิม
อืม
เฉินหลงข้าวต้มโต้รุ่ง
อืม
โอ้นี่ยามาฮ่า โอ้
อืมมีขายรถกันด้วย
นักศึกษาต้องการใช้รถนี่ นี่ร้านเกิดใหม่เว้ยหมาล่าทั้ง ร้านแม่งร้านคนจีนเลยนะ บุฟเฟ่ร้อยเก้าเก้า กลางกลางคืนคึกคักป่ะเนี่ยต่อ เฮ้ยอันนี้จริงเลยหรือเปล่าเนี่ย
คึกคักคึกคักเด็กนักเรียนเยอะ
โอ้นี่หอพักนี่มันเริ่มเลย แอร์ทุกห้องเลยนะ
อืมว่ะแอร์ดูห้องเลย
อืมเมื่อก่อนไม่แอร์นะเดี๋ยวนี้เป็นแอร์ทุกห้องอะ จิปาถะ คุณากรถ่ายเอกสาร เชอริฟคลินิก อืม